สามีแต่งงานซ้อนเปิดใจ ยืดอกรับผิดแมนๆ ลั่นไม่ขอเลือกใครทั้งนั้น จากกรณีที่ชาวเน็ตได้แชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่งถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามีตนเอง ซึ่งไปแต่งงานใหม่ โดยที่ทั้งสองคนยังไม่ได้หย่าขาดกัน ทำให้ชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวอย่างหนัก ซึ่งล่าสุดฝ่ายภรรยาหลวงได้ปรึกษาทนายเพื่อยื่นฟ้องหญิงที่แต่งงานซ้อนแล้ว พร้อมยืนยันว่าไม่หย่าและล่าสุดสามีแต่งซ้อนเปิดเผยว่าขอยืดอกรับอย่างลูกผู้ชายว่าเป็นคนผิดเอง เป็นต้นตอของปัญหา แต่ขออย่าไปโทษหรือด่าเจ้าสาว เพราะฝ่ายหญิงไม่รู้เรื่องแต่อย่างใด หากอยากด่าให้มาโทษตนเพียงคนเดียวก็พอ ทุกวันนี้ก็อายและเครียดมากพอแล้วเมื่อถามถึงการปรับความเข้าใจภรรยา สามีแต่งซ้อนกล่าวว่าเมื่อเหตุการณ์บานปลายมาขนาดนี้ ตนเองขออยู่เป็นคนกลาง เลือกที่จะไม่อยู่กับใครทั้งสิ้น ส่วนลูกสาวทั้งสองคน ตนเองยืนยันว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดีตามหน้าที่ของพ่ออย่างสุดกำลัง อย่างไรก็ตาม มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาวินัยนายตำรวจจัดงานแต่งซ้อนครั้งนี้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด